สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม 2024 แรงกดดันจากเพื่อน ข้อต้องจำ เราไม่ต้องการที่จะเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนบางคนที่ยกย่องตัวเอง แต่เมื่อเขาเอาตัวของเขาเป็นเครื่องวัดกันและกัน และเอาตัวเปรียบเทียบกันและกันแล้ว เขาก็เป็นคนขาดความเข้าใจ 2 โครินธ์บทที่ 10 ข้อที่ 12 อ่านโรมบทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึง 3 อ่านพระคัมภีร์ใน1ปีเอเสเคียล 9 ถึง 12 แรงกดดันจากเพื่อนคือการกระทำหรือลอกเลียนแบบเพื่อให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับ แรงกดดันจากเพื่อนเป็นศัตรูตัวฉกาจของคริสเตียน สิ่งที่อันตรายที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้คือแรงกดดันจากเพื่อนไม่ได้ถูกระบุไว้ โดยเฉพาะในการงานของเนื้อหนังในกาลาเทียบทที่ 5 ข้อที่ 19 ถึง 21 ดังนั้นคริสเตียนจำนวนมากจึงไม่ระมัดระวังเรื่องนี้ นอกจากนี้หลายคนคิดว่าแรงกดดันจากเพื่อนมีผลกับวัยรุ่นเท่านั้น แต่ยังมีอยู่ในผู้สูงอายุด้วย ตัวอย่างเช่น เมื่อท่านไปงานแต่งงานและท่านร่วมเต้นรำกับเพื่อนๆตามเพลงของโลก เพราะท่านไม่อยากให้พวกเขาเห็นท่านนั่งข้างๆ นั่นคือแรงกดดันจากเพื่อนที่ทำให้ท่านทำสิ่งที่ขัดต่อพระประสงค์ของพระเจ้า ท่านไม่สามารถทำให้พระเจ้าและมนุษย์พอใจในเวลาเดียวกันได้ กษัตริย์ซาอูลพยายามให้มนุษย์พอใจแต่พระเจ้าไม่พอพระทัย เขาสูญเสียบัลลังก์และสิ้นพระชนม์อย่างน่าละอาย 1 ซามูเอลบทที่ 31 ข้อที่ 1 ถึง 6 อย่าพยายามแต่งตัวให้เหมือนกับโลก เพราะท่านไม่อยากถูกมองว่าถูกทอดทิ้ง อย่าพยายามใช้คำแสลงหยาบคายเพื่อแสดงให้เห็นว่าท่านคุ้นเคยกับกระแสปัจจุบันเช่นกัน หลายปีก่อนข้าพเจ้าเคยเป็นศิษยาภิบาลรับเชิญที่แห่งหนึ่ง และเมื่อคนของพระเจ้าผู้ที่จะแนะนำตัวข้าพเจ้าไปที่แท่นบูชาเพื่อแนะนำตัว เขาบอกว่า เขาชอบทุกอย่างเกี่ยวกับข้าพเจ้ายกเว้นวิธีที่ข้าพเจ้าแต่งตัวเหมือนพรานป่ากับชุดสูทแขนสั้น ข้าพเจ้าตอบว่าข้าพเจ้าไม่ใช่พรานป่า ข้าพเจ้าเป็นทหาร คำพูดของเขาไม่ได้ทำให้ข้าพเจ้าเปลี่ยนวิธีแต่งตัว แม้ว่าเพื่อนร่วมงานของข้าพเจ้าจะสวมชุดอัปดาที่พลิ้วไสวในเวลานั้นก็ตาม เวลาพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าให้สูงส่งท่ามกลางเพื่อนร่วมงานของข้าพเจ้า ลูกๆของข้าพเจ้าไม่ได้รับอิทธิพลจากแรงกดดันจากเพื่อน พวกเขาได้รับการทรงนำโดยพระวิญญาณของพระเจ้า โรมบทที่ 8 ข้อที่ 14 เมื่อคริสเตียนเริ่มทำสิ่งต่างๆเนื่องจากสิ่งที่ผู้คนจะพูดหรือคิด ผู้เชื่อเช่นนั้นก็หยุดได้รับการทรงนำโดยพระวิญญาณของพระเจ้า และคนคนนั้นก็กำลังสูญเสียความเป็นบุตรของเขาหรือเธอไปแล้ว พระวจนะของพระเจ้ากล่าวไว้ใน2 โครินธ์บทที่ 6 ข้อที่ 17 ว่า ท่านต้องแยกตัวออกไป หากผู้คนจะมองตนเองว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับท่าน ให้พวกเขาเป็นคนที่แยกตัวออกไปเพื่อพระคริสต์ ท่ามกลางคนเหล่านี้ ท่านสามารถยอมจำนนต่อแรงกดดันจากเพื่อนว่าใครอธิษฐานนานที่สุด ใครท่องจำพระคัมภีร์ได้มากกว่า ใครนำดวงวิญญาณได้มากที่สุดในแต่ละวัน เป็นต้นนั่นเป็นแรงกดดันจากเพื่อนเพียงประเภทเดียวเท่านั้นที่ดีสำหรับคริสเตียน นั่นคือแรงกดดันที่ทำให้พระเจ้าพอใจมากขึ้น และเข้าใกล้พระองค์มากขึ้น ไม่ใช่แรงกดดันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางโลกตอบสนอง การกระทำของท่านได้รับอิทธิพลจากผู้อื่นเกี่ยวกับตัวท่านหรือพระวิญญาณของพระเจ้าหรือไม่